เราจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 16 ค่ะ ไปจนถึงวันที่ 18 มกราคม 2569 ที่ Rhythm Park จังหวัด Phuket นั่นเองค่ะ ทาง Future Vibes นะคะได้กลับมาอีกครั้ง แล้วก็พร้อมที่จะประกาศทิศทางใหม่ของ Electric Daisy Carnival EDC ซึ่งเป็นแบรนด์ Festival Iconic จากลาสเวกัสสหรัฐอเมริกา พร้อมแล้วที่จะประกาศ Comeback แล้วก็ปีนี้บอกได้เลยว่า Comeback แบบยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนนะคะ เหนือกว่าที่ทุกท่านจะได้จินตนากันเลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าในงาน EDC Thailand 2026 ระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 18 มกราคม 2569 ณ Rhythm Park Phuket ค่ะ กับการออกแบบประสบการณ์นะคะ ครั้งใหม่ที่ไม่ได้เพียงเป็นการกลับมาอีกครั้งของ EDC แต่ครั้งนี้จะเป็นการประกาศว่า EDC Thailand 2026 จะเป็น Phuket Takes the Global Stage นั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปสู่ในส่วนของการนำเสนอในช่วงนี้ค่ะ เราอยากจะเชิญชวนทุกท่านค่ะ ย้อนกลับไปดูภาพบรรยากาศ ภาพความสนุก recap ของปีที่แล้ว เชิญชมได้เลยค่ะ
I can change your mind. Don't be afraid, let's try. Oh, I can change your mind. Don't be afraid, let's try. Just set me free from all that I you did it once is all I take. Just set me free, don't break me more than you did before now.
You think
ค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านผู้บริหาร ทั้งหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วย ท่านผู้บริหารภาคเอกชน ท่านผู้จัดงาน EDC Thailand 2026 ท่านสื่อมวลชน แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมนิรัตน์ คงสิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัด Phuket ครับ วันนี้ผมมากับท่าน ผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัด Phuket ท่านนายอำเภอถลาง แล้วก็ทีมงานคน Phuket ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัด มา ร่วมกับท่าน ใน การแถลงข่าว EDC Thailand 2026 ในวันนี้ครับ ที่ สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของประเทศไทยในการ จัดอีเวนต์จัดกิจกรรมที่ ต้องบอกว่านานาชาติ นานาชาติคือไม่ได้จัดแล้วมีแต่คนไทยมาร่วม Phuket เป็นเมืองนานาชาติมานานแล้ว มีชาวต่างชาติเนี่ยอยู่อาศัยใน Phuket เป็นการประจำเนี่ยต้องบอกว่าหลายแสนคน ก็ทำยังไงให้เขาได้มาร่วมกิจกรรมได้ด้วย หรือนักท่องเที่ยวที่มีเป้าหมายมา Phuket อยู่แล้ว อาจจะตรงช่วงเวลานี้ หรือ มี plan แต่ยังไม่ได้กำหนดช่วงเวลา เขาก็จะได้เลือก มา Phuket โดยมีกิจกรรมหนึ่งก็คือ EDC Thailand 2026 นะครับ เราเป็นเมืองจุดหมายปลายทางของการจัดอีเวนต์ระดับโลก ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจังหวัด Phuket ได้กำหนดทิศทางการพัฒนาท่องเที่ยว ในเกาะ Phuket อย่างชัดเจน คือทำให้เราตอบโจทย์ได้ทั้งคน Phuket ที่อยู่ใน Phuket อยู่แล้วนั้นก็มีส่วนร่วมอย่างได้รับประโยชน์ร่วมกัน แล้วก็ทำให้ลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายของเราไม่ว่าจะเป็นชาว Phuket หรือชาวต่างชาติที่จะมาร่วมกิจกรรมนั้นได้รับความสุขสนุกสนาน ไม่เฉพาะการจัดกิจกรรมภายในงาน EDC แต่ชุมชนรอบๆการจัดกิจกรรมหรือ การให้บริการต่างๆของพี่น้องประชาชนคน Phuket ทั้งเกาะเนี่ย ทำอย่างไรจะให้เขาได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับประโยชน์จากการจับจ่ายใช้สอยการใช้ชีวิตในห้วงเวลานั้นอย่างน้อย 3 วันที่จัดงาน หรือการเดินทางมาก่อนหน้านั้น หรือการอยู่ต่อหลังจากงานเสร็จแล้วเนี่ย คน Phuket จะมีส่วนร่วมอย่างไร นี่คือนโยบายที่เราอยากให้ คนทุกกลุ่มเนี่ยได้รับประโยชน์ร่วมกันนะครับ ทำ อย่างไรมันถูกกฎหมายหรือเปล่าเนี่ยก็ผมก็จะให้ทาง ทีมการปกครองจังหวัดท่านผู้การจังหวัดท่านนายอำเภอคอยดูแลให้คำแนะนำที่ถูกต้องนะครับทำให้ไป ร่วมกันกับการเคารพกฎหมายได้ การที่คนมาอยู่ร่วมกันเยอะๆก็ จะเกิดความ อาชญากรรมไม่สงบเรียบร้อยอย่างไรทางผู้การตำรวจภูธรจังหวัดก็จะได้นำทีมฝ่ายปกครองตำรวจมาช่วยกันดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยร่วมกับพนักงานฝ่ายปกครองนะครับ ก็จะทำให้การจัดงานเนี่ยเป็นไปด้วยความมั่นใจว่าเราจะ ดำเนินต่อไปโดยที่ทุกคนมีความปลอดภัย อันนี้เป็นนโยบายอย่างหนึ่งของเมือง Phuket นะครับ เป็นเมืองที่ปลอดภัย แล้วก็การผลักดัน Phuket ไปสู่เป้าหมายของการเป็น global destination อันนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทรงคุณค่า ที่ทำให้ทุกคนจะต้องนึกถึง Phuket ในทุกๆโอกาสที่เขามีเวลาที่จะเดินทางมาเยือนเมืองไทย ผมได้รับภาพกิจกรรมของปีที่แล้วที่บอกว่าเป็น กิจกรรมดนตรีที่มีคนดูมากที่สุดในเอเชีย ก็หวังว่าเราจะยังคงรักษาสถานะนั้นไว้ได้ และทำให้ดียิ่งขึ้นในปีทั้งผู้จัดจัดงานที่มีคุณค่า มีคนมาร่วมกิจกรรมเยอะแยะ มีการสร้างความสุขสนุกสนานที่ ไปกันได้อย่างมีส่วนร่วมกับคน Phuket ที่อาศัยอยู่แล้วในนี้ อย่างดียิ่งขึ้นในโอกาสต่อๆไปครับ ก็ขอถือโอกาส มีส่วนร่วมในการเปิดงาน EDC Thailand 2026 Press Conference อย่างเป็นทางการในวันนี้ครับ ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางครั้งสำคัญนี้ไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ Phuket is ready, a global destination for world-class event and unforgettable experience. See you at EDC Thailand 2026. Thank you.
โอเคค่ะ เรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่าค่ะ คำถามแรกนะคะ อยากจะให้คุณนพมนัสนะคะ พูดถึงความสำเร็จของ EDC ปีที่ผ่านมา 2025 กันสักนิดนึงค่ะ
สำหรับปี 2025 ที่ผ่านมาครับที่แล้วก็ผ่านมา
ค่ะ
1 ปีละถือว่าเร็วมากๆครับผมเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเรามีนักท่องเที่ยวครับที่เข้ามาร่วมงานเนี่ย3วันเนี่ยมากกว่า 120,000 คนครับผม
โอ้ค่ะ
ซึ่งเป็นชาวไทยเนี่ยประมาณ 30%อีก 70%เนี่ยเป็นชาวต่างชาติมีทั้งอเมริกาออสเตรเลียสิงคโปร์มาเลเซียแล้วก็อีกหลายๆชาติครับผม งานของเราครับเป็นแฟรนไชส์ EDC เนี่ย ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรก คือในเอเชียเนี่ยมีจัดขึ้นหลายที่มีในโลกเนี่ยครับมีทั้งอเมริกาซึ่งเป็นที่ที่แรกที่เขาเกิดขึ้นมานะครับผม
ค่ะ
แล้วก็มี เกาหลี จีน ญี่ปุ่น อีกหลายที่ครับ แต่ว่าประเทศไทยในเกาะ Phuket ของเราครับจัดเป็นครั้งแรก แต่มีผู้ร่วมชนร่วมเข้าร่วมงานเนี่ยถือเป็นงาน EDC ที่ใหญ่อันดับ 3 ของโลกแล้วครับผม
อันดับ 3 ของโลก แล้วก็อันดับ 1 ของเอเชีย
ถูกต้องครับผม
สุดยอดมากนะคะ เป็นภาพรวมของปีที่แล้ว แล้วก็ปีนี้แน่นอนว่าเราหวังว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะกว่าปีที่แล้วแน่นอนไหมคะ
เราคาดหวังให้เป็นอย่างนั้นครับผม
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้เคียงกับปีที่แล้วแล้วครับผมแต่อาจจะ
อ่า
อยู่สูสีกันหรืออาจจะมากกว่านิดหน่อยครับสำหรับปีนี้
โอเค เอาละค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะ แล้วก็จากความสำเร็จนะคะของ EDC Thailand 2025 ซึ่งเป็นปีแรกนะคะ แล้วก็ได้รับการตอบรับที่เรียกได้ว่าดีมากๆนะคะ จากผู้ร่วมงานในประเทศแล้วก็นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศด้วย คำถามถัดไปค่ะ ขออนุญาตถามคุณทีนะคะ ในฐานะ Head of Marketing ค่ะ อยากจะให้เล่าถึง EDC Thailand ปีนี้ 2026 ว่าในปีนี้เนี่ยเราจะมีไฮไลท์หรือมีทิศทางสำคัญอะไรกันบ้างคะ
ได้ครับ สวัสดีครับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ก็จริงๆยินดีมากนะครับที่ได้มีโอกาสกลับมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ เป็นเกียรติมากที่ทุกท่านมาร่วมงาน Press Con ครั้งนี้นะครับ จริงๆ ปีนี้เราทำงานกันหนักมากขึ้นกว่าปีก่อนมากๆเลย คือเราเริ่มกันตั้งแต่มกราแล้วก็เตรียมงานทุกอย่างเพื่อให้ปีนี้เราพร้อมมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ สร้างประสบการณ์ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับอยากจะเน้น เรื่องสำคัญที่เป็นไฮไลท์ที่อยากจะนำเสนอนะครับเดี๋ยวผมมีสไลด์ให้ดูนิดนึงนะครับ อย่างแรกครับจะเป็นเรื่องสถานที่ครับ ปีนี้เราย้ายสถานที่นะครับ จากที่เดิมที่ Boat Avenue นะครับอาจจะบังนิดนึงนะครับ ขอโทษทีนะครับ แล้วก็เราย้ายไปที่ Rhythm Park นะครับ ซึ่งเราเพิ่มขนาดของสถานที่นะครับ ก็คือจะใหญ่ขึ้นจากเดิมเนี่ยนะครับที่ 180,000 ตารางเมตรนะครับ แต่ว่าปีนี้มันจะอยู่ที่ 345,000 ตารางเมตร ก็คือใหญ่ขึ้น 2 เท่านะครับ ทั้งนี้เพื่อว่า ทำให้การจัดการเนี่ยครับดีขึ้น แล้วก็เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามามากขึ้นนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างของสถานที่นะครับ ที่เราเริ่มมีการเตรียมการเรื่องของการdevelop ตัวพื้นนะครับมีหญ้ามีต้นไม้อะไรเงี้ยครับที่เราเตรียมทำมาตั้งแต่ช่วงกลางปีแล้วนะครับ เพื่อให้พื้นที่ที่เราจัดงานนะครับ มีความพร้อมมากขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับจริงๆเป็นไฮไลท์สำคัญของ EDC เลยครับ ก็คือเรื่องของศิลปินนะครับ ซึ่งปีนี้นะครับเรามีศิลปินจากทั่วโลกนะครับมามากกว่า 120 ศิลปินนะครับ มี 5 stage นะครับ จะมีทั้งจากอเมริกาจากยุโรปนะครับ จากเอเชียนะครับ จีนเกาหลีญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีมาหมด แล้วก็ไฮไลท์สำคัญเลยนะครับ อย่าง artist ระดับโลกสำคัญอย่างเช่นอามินนะครับเซตนะครับเทียสโตอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็น global DJ เลยนะครับ ที่มาร่วมงานกันนะครับ แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกมากมายนะครับ มีทุกแนวเพลงในงาน EDC นะครับ เพื่อที่จะสามารถ cover คนที่มาร่วมงานได้ที่เขาชอบเพลงหลากหลายอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมา enjoy กับ stage ทั้งหมดของเราได้นะครับ รวมทั้งเรายังสนับสนุนlocal artist ด้วยนะครับ เราก็จะมีการเชิญ DJ รุ่นใหม่จากไทยนะครับ แล้วก็ในเอเชียนะครับที่เป็น partner กับเราเข้ามาร่วมจอยกันด้วยนะครับ เพื่อสนับสนุนศิลปินหน้าใหม่ๆ เข้ามาในงานนะครับ ในส่วนของประสบการณ์ที่เราเตรียมไว้ให้กับผู้ชมในปีนี้นะครับ ในเรื่องของ Layout นะครับจริงๆอ่ะในงานของเราเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่นะครับ ซึ่งเราก็มีการแบ่งเป็นโซนต่างๆ ไว้มีหลาย stage นะครับ ซึ่งในแต่ละ stage เนี่ยก็จะมี character ของ stage ที่ต่างกันออกไปนะครับ แล้วก็จะมีโซนที่ระหว่างที่เราเดินทางไปแต่ละ stage นะครับ อย่างเช่น Downtown EDC Pixel Forest นะครับDaisy Field นะครับ ซึ่งแต่ละ stage เนี่ยมันก็มีคอนเซ็ปต์ที่ต่างกันออกไปอาจจะเป็น ที่พักผ่อนเป็นโซนที่มีศิลปะ installation อยู่ อาจจะเป็นกิจกรรม activity ต่างๆนะครับภายในงานนะครับ stage ของเรานะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับก็เป็นธีมใหม่นะครับที่เราเปลี่ยนมาจากปีที่แล้วนะครับ เป็นชื่อว่า Kinetic Cathedral นะครับ ก็จริงๆเป็นดีไซน์ใหม่นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ production แสงสีเสียงจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ artist ที่จะอยู่ที่ stage นี้นะครับ อย่างเช่นนะครับ Axwell นะครับ Tiesto นะครับ Armin Zet นะครับ Fisher นะครับ ก็จะเป็นระดับ top ของโลกนะครับ ต่อไปนะครับ stage อื่นๆนะครับ อย่างเช่น Circuit Ground นะครับ ก็จะเป็น stage ที่เราดีไซน์ใหม่สำหรับปีนี้โดยเฉพาะนะครับ Stereo Bloom นะครับ Bionic Jungle นะครับ แล้วก็ Boom Box นะครับ ก็จะเป็น stage ที่อยู่ในงาน EDC ทั้งหมดนะครับ กระจายกันอยู่ในพื้นที่ของงานครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นโซนBinary Beach นะครับจริงๆเป็นโซนใหม่ที่ เกิดขึ้นมาในปีนี้นะครับ แล้วก็ทางเราได้partner กับ The Title ด้วยนะครับ ที่เป็น ที่เราจัด งาน Press Con ที่นี่ก็เป็นของ The Title เหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นโซนที่เราจะใช้วัสดุที่มาจากธรรมชาติทั้งหมดนะครับ มา decorate แล้วก็จะมีเรื่องของการสนับสนุนศิลปินไทยนะครับ ดนตรีนะครับ เป็นไทย contemporary เป็นฟังก์เป็น folk song นะครับ ซึ่งอันนี้จริงๆน่าสนใจมากครับ เราไป take over โรงแรมนะครับ ก็คืออังสนาโฮเทลนะครับ แล้วก็ decorate ทั้งโรงแรมเป็น EDC theme เลยนะครับ เพื่อให้ แขกที่เข้ามาจากต่างประเทศนะครับ เขาได้สัมผัสกับความเป็น EDC มีปาร์ตี้ มีอะไรอยู่ในโรงแรม มี activity มีเรื่องของ wellness ต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จริงๆก็คือเป็นครั้งแรกของ EDC ที่จัดนอกลาสเวกัสที่จะเป็น original ของ EDC เลยนะครับ ที่จะจัดที่ไทยครับ แล้วก็กิจกรรมที่น่าสนใจอีกอย่างนะครับ ก็คือ Phuket Take Over นะครับ คือจริงๆด้วยความที่ว่าเราอยากจะเหมือนส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวสำหรับ Phuket ในช่วงเดือนที่เราจัดงานนะครับ เราก็เลยมีการไป partner กับ ร้านต่างๆนะครับ แล้วก็จัดกิจกรรมอื่นๆที่นอกเหนือจากตัวงานหลักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางของกิจกรรมนะครับ จริงๆจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 14 เลยครับ เราก็จะมี pre party นะครับที่มายาคลับจะมีกิจกรรม Coffee Rave เป็นปาร์ตี้ตอนเช้ากินอาหารเช้ากินกาแฟแล้วฟังเพลงกันอะไรเงี้ยนะครับ กับบาร์เทลส์นะครับ แล้วก็จะมี beach party มี after party มี run club นะครับ อันนี้อย่างอันนี้ก็จะเป็น pre party ที่มายาที่เรา partner กับร้านมายานะครับ กับร้าน Bartels นะครับซึ่งเป็นร้านกาแฟนะครับที่อยู่ตรง Blue Tree นะครับเราก็มีจัดกิจกรรมสนุกๆกันตอนเช้านะครับแล้วก็จะมี Beach Party ที่ Hotel EDC นะครับซึ่งเราก็จะเนรมิตชายหาดให้เป็น festival ริมหาดนะครับเพื่อให้คนได้เหมือนมา warm up กันก่อนงานจริงนะครับ แล้วก็จะมี After Party ที่เรา partner กับทาง Illusion นะครับอยู่ที่ป่าตองนะครับ แล้วก็จะมี Run Club นะครับซึ่งเป็น running community จากกรุงเทพนะครับก็มา partner กับเราแล้วก็มาจัดกิจกรรมมาวิ่งรอบตัวลากูน่ากันนะครับ ต่อไปครับก็จะเป็น after party วันสุดท้ายที่โยนาครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ticket ตอนนี้เรื่องของ ticket ต่างๆเราก็ยังมีขายอยู่นะครับใน Event Club นะครับมีทั้งGA แล้วก็มี VIP ครับจะมีHotel Package แล้วก็ Hotel EDC ขายอยู่ด้วยครับซึ่ง ส่วนใหญ่เนี่ย ticket ที่เรามีอยู่ค่อนข้างแบบออกไปเยอะมากแล้วแล้วตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ในส่วนของ partner นะครับจริงๆต้องขอบคุณ partner มากมายที่มาช่วยสนับสนุนเรานะครับ
นะคะแน่นกว่าปีที่แล้วมากๆ แล้วก็ไม่ใช่ว่ามีแค่ปาร์ตี้ด้วย มีในเรื่องของกิจกรรมอื่นๆทำด้วย มีเรื่องของ wellness ด้วย สุดยอดมากค่ะ ขอบคุณคุณทางคุณทีมากๆนะคะ แล้วก็คำถามถัดไปค่ะ ขออนุญาตถามคุณนพณัฐนะคะว่าด้วยจำนวนผู้เข้าร่วมงานที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในปีนี้ค่ะ อยากจะให้ท่านเนี่ยช่วยอธิบายในเรื่องของมาตรการ แล้วก็แผนการบริหารการจัดการ เพื่อรองรับการจัดงาน EDC Thailand 2026 ให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับผมก็หลังจากเราจัดงานปีที่แล้วมานะครับปัญหาหนึ่งที่ ได้รับมาเลยก็คือเรื่องการจราจรครับผมตั้งแต่จัดงานเสร็จปุ๊บเราก็มีการทำงานร่วมกับทางเจ้าที่ตำรวจครับปรึกษากันมาวางแผนกันตลอดครับเริ่มจากเราอะครับ จะมีพื้นที่จอดรถให้ครับโรงเรียนบริเวณโรงเรียนเชิงทะเลแล้วก็มี
ค่ะ
shuttle รับเข้ามาที่งานแล้วเรายังมี shuttle van นะครับรับตามจุดต่างๆรอบเกาะ Phuket
อืม
ส่งที่งานครับผม
ค่ะ
แล้วก็เราจะมีการปิดกั้นถนน มีป้ายจราจรแจ้งให้ทราบว่าเรากำลังจะมีงานเพื่อ ขอความร่วมมือจากคน Phuket ให้อาจจะต้องหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้อะไรเล็กน้อยครับผม
หลีกเลี่ยง ค่ะ
แล้วก็ ในเรื่องอื่นๆ ผมคิดว่าก็ต้องขอความร่วมมือจากพี่ๆช่วยกันสื่อสารให้คน Phuket ทราบครับว่ามันมีงานมันอาจจะรบกวนเรื่องรถติดบ้าง แต่ว่าเราก็แก้ปัญหาแล้วก็พยายาม เพิ่มจุดจอดรถเพิ่มอะไรให้มันดีที่สุดครับผมการที่ขยายงานใหญ่ขึ้นก็เพราะเพิ่มจุดจอดรถในงานด้วยครับ
ค่ะ ขออนุญาตถามคุณดารงนะคะ ในฐานะผู้ประกอบการในจังหวัด Phuket มองว่าการจัดงาน EDC เนี่ยส่งผลอย่างไรกับภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมในจังหวัด Phuket ช่วยเล่าให้ฟังถึงความร่วมมือของ EDC ในปีนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับก็อย่างที่ทราบกันนะครับปีที่แล้วก็มีกระแสข่าวแอนตี้เยอะว่ารถติดอยู่อะไรเวลาเราจัดงานจริงวันนั้นเป็นวันที่รถโล่งที่สุดนะครับ
ถูกต้องค่ะ งงมากโล่งมากเลยค่ะ
ครับ ปีที่แล้วเรามีโอกาสเตรียมงานนะครับ สั้นมาก
ค่ะ
มาวันที่ 4 มกราเราจัดงานอีก 17 มกรานะครับ เรามีเวลาเตรียมตัวแค่ 3 วัน ในการทำงานให้เกิดขึ้น นะครับก็มันก็ผ่านอุปสรรคมาเยอะก็ได้รับความร่วมมือจากทางภาคราชการทุกส่วนงานมาช่วยเรานะครับ ออกใบอนุญาตทำอะไรทั้งหลายให้มันดำเนินความสะดวกนะครับนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทางอำเภออะไรทุกใบอนุญาตเราออกมาครบหมดได้ภายใน 2-3 วัน นะก่อนงานนี้ใบอนุญาตทุกตัวถูกต้องหมดนะครับ ก็ได้รับขอบพระคุณทางภาคส่วนราชการทั้งหมดนะ ที่ช่วยเรามานะครับคราวนี้มีผลยังไงเมื่อปีที่แล้วชาวบ้านก็แอนตี้กันว่า โอ้ยมัน ทำให้ชาวบ้านแย่ไม่ได้อะไรสรุปแล้วเวลาจริงๆชาวบ้านทุกคนดีขึ้นหมดนะครับรถมอเตอร์ไซค์สองแถวโรงแรมทุกโรงแรมเต็มหมดเพราะงาน EDC ก็คิดว่าช่วยได้เยอะอีกอย่างหนึ่งก็คือส่งเสริมภาพลักษณ์ของ Phuket ออกไปทั่วโลกให้ทั่วโลกเป็นที่รู้จักนะครับมากขึ้นนะครับ แล้วก็จัดงานผมคิดว่า ก็ดีมากสำหรับประเทศไทยครับแล้วก็เป็นทำเลที่เราต้องการ Phuket เราต้องการการส่งเสริมนะครับจากทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนเพื่อให้ Phuket นะครับเศรษฐกิจดีขึ้นคนก็มีงานทำมีอะไรนะครับปีนี้ก็เช่นเดียวกันครับคิดว่า เรามีเวลาเตรียมตัวมากขึ้นน่าจะเป็นงานที่ดีกว่าปีก่อนๆที่ปีที่แล้วที่เราจัดมานะครับแล้วก็อยากให้ทาง EDC จัดงานที่ Phuket ไปเรื่อยๆครับต่อไปเป็น10 ปีก็ได้ครับนะครับช่วยได้
โอเคครับผมก็อย่างอื่นนะครับงาน EDC ของเราครับตั้งใจจะเป็นงานที่จัดอยู่ที่นี่นะครับในระยะยาวและถ้า ทุกๆอย่างเป็นไปตามแผนเนี่ยเราก็จะอยากให้จะขยายให้ใหญ่ขึ้นทุกปี แต่ในการที่เรามาใช้พื้นที่ของจังหวัด Phuket นะครับเราก็ต้องการความร่วมมือทั้งจากการหน่วยงานรัฐครับและเอกชน ซึ่งในปีนี้ผมว่าเราได้รับความร่วมมือเยอะขึ้นมากครับไม่ว่าจะเป็นจากหน่วยงานรัฐก็ตามหรือภาคเอกชน ร้านอาหารต่างๆ หรือว่าคนที่เข้ามาร่วมงานกับเราครับร้านอาหารดังๆอย่างโกเบนมีสปัมเราก็เชิญเข้ามาร่วมงานขายในงานหมดครับ ภาคส่วนของนักศึกษาวิทยาลัยนาฏศิลป์การแสดงครับเราก็ใช้น้องๆเนี่ยครับเข้ามาร่วมงานในการโชว์กับเรามากกว่า 100 ชีวิตนะครับผมที่จะเป็นโชว์นักแสดงต่างๆครับผมรวมถึง แผนในช่วง 5 ปีนะครับเราอยากทำ Ecosystem ของการจัดงานระดับนานาชาติเนี่ยให้ทั่วโลกได้เห็นว่า Phuket ครับเป็นจังหวัดที่พร้อมจริงๆที่จะรับงานใหญ่ ซึ่งปีที่ผ่านมาผมว่ามันแสดงศักยภาพพอละว่ามันพร้อมแล้วสำหรับคน 40,000 คนครับแต่ว่าถ้าเราได้รับความร่วมมือเพิ่มขึ้นนะครับเราก็จะทำให้มันยิ่งดีกว่านี้ครับมันอาจจะมีบางเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทางเราอะครับยังเข้าไม่ถึงกับชาว Phuket ก็อยากจะฝากทุกคนครับช่วยเป็นเสียงให้เราว่าโอเคเราพร้อมจะรับฟังเสียงจากชาว Phuket ทุกคนครับในการร่วมมือทำงานด้วยกันครับเพื่อพัฒนา งานให้ดีที่สุดแล้วก็เพื่อชื่อเสียงของจังหวัด
ถือว่าทำดีที่สุดแล้ว
ครับ
แต่ปีนี้เราจะต้องป้องกันให้มากกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรที่เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ บุคลากรทางด้านทีมฉุกเฉิน แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ อันนี้ต้องพร้อมกว่าเดิมนะครับ จะประสานงานกับทุกส่วนให้ได้มากที่สุดนะครับ